สัญญาณแจ้งเตือนนี่นาไปเร็วสาวๆ
ลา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 
โอ้ไม่นั่นมันแคนแคนแมนเขาเต้นเพลงแคนแคนเหมือนชื่อแคนแคนของเขา
งั้นเขาก็ต้องเตรียมตัวโดนเตะจนบูบี้ได้เลยเพราะ
อย่ากลัวประชาชนซุปเปอร์แบรี่มาแล้ว เตรียมตัวเจอบัตรแสนดุดันของฉัน
โอ้แบรี่โธ
วู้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 ฮะ
่
ว้า
แบรี่
แบรี่เธอมาทำอะไรที่นี่
มาช่วยชาวเมืองแต่ว่าที่โรงอาหารง่ายกว่านี้เยอะเลย
เออใช่เป็นฮีโร่จะง่ายมากๆตอนอยู่โรงอาหาร
นั่นพายของฉันที่ตกลงพื้นเมื่อวานใช่หรือเปล่า
ยังอะไร แบรี่ ตอนเราบอกว่าเธอเป็นฮีโร่เราไม่ได้แปลว่าเธอจะเป็นฮีโร่ในแบบที่เราเป็นหรอกนะ
งั้น ฉันไม่ใช่ซุปเปอร์ฮีโร่เหรอ
คือ
ยังก่อนนายยังต้องฝึกในการเป็นฮีโร่อีกสักนิดหน่อยก่อนนะเรื่องจริงใช่ไหมบรอสมองหน้าแบรี่ก่อนสิ
ใช่นั่นแหละที่ฉันกำลังจะบอกเธอ
นายก็แค่ต้องตั้งจิตให้ ว่างและมองโดยไม่ใช้ตาแบบ ถังนี้ไง
เหรอจริงเหรอ
จริงถ้าหากว่านายมองไม่เห็นว่านายกำลังต่อยอะไรนายจะต่อยมันได้จริงหรือเปล่า
ว้าวอู้ ว้าวว้าวว้าว
ใช่ฮ่าฮ่าใช่นายต่อยเขาจนต้องนอนกองเลยล่ะพวก
ว้าวเข้าใจที่เธอบอกแล้วโดนซะแคนแคนแมน
ไปจัดการแคนแคนแมนกันเถอะ
ฮะโดนนี่และนี่แล้วก็โดนนี่จากนั้นก็นี่ฮะซุปเปอร์แบรี่จัดการแล้วฮะเรียบร้อยแล้วเฮ้อ เหรอ
เอ้าคุณพระเจ้าหนูหัวสวมถังน้ำคนนั้นช่วยทาวส์วิลเอาไว้
อยู่ไปเลยหนุ่มถังน้ำ
เย้
เย้เย้เย
หนุ่มถังน้ำเหรอฮะ
้
ชื่อนี้ฟังดูดีกว่าซุปเปอร์แบรี่ตั้งเยอะจากนี้ไปตัวฉันจะใช้ชื่อว่า หนุ่มถังน้ำ
เย้
เยี่ยมตอนนี้ทุกคนก็คิดว่าแบรี่เป็นฮีโร่ไม่ใช่แค่แบรี่
ปล่อยเขาไปก่อนสักพัก อีกไม่นานเรื่องนี้ก็คงจะจบและทุกๆอย่างก็จะกลับไปเป็นเหมือนอย่างเดิม
วู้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 
สุดยอด ว้าวเก่งมากเลย